ผมสรุปอย่างนี้ดีกว่านะครับสรุปเพื่อให้เห็นเป็นข้อๆนะครับ ถ้าทุกคนลองดูเนี่ย ไอการปฏิวัติฝรั่งเศส1789ที่มันเกิดขึ้นมา มันกำเนิดขึ้น แล้วมันก้าวรุดหน้ามากขึ้นมันอาศัยพลังจากหลายฝ่ายถ้าคุณไม่มี สมาชิกสภา ที่เข้าไปป่วนอยู่ในสภา ไปลงมติเปลี่ยนสภาฐานันดรให้กลายเป็นสภาแห่งชาติไปยืนยันว่าพวกเราคือผู้แทนสูงสุดนะครับผู้แทนของชาติซึ่งเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดในแผ่นดินฝรั่งเศสพวกเรามีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญถ้าไอ้พวกนี้ไม่ทำไอ้พวกนี้ไม่พูดไอ้พวกนี้ไม่ไปยกมือโหวตการเปลี่ยนแปลงก็ไม่เกิดสภา แห่งชาติก็ไม่มีก็คงยังเป็นสภาฐานันดรแยกกันโหวตลายฐานันดรเหมือนเดิม นะครับแล้วการเรียกประชุมก็จะเข้าสู่ happy ending เหมือนที่หลุยส์16ต้องการก็คือเอาฎีการ้องทุกข์มานั่งดูกันเสร็จแล้วก็ไอ้พวกฐานันดรที่3เรียกร้องอะไรมาซึ่งหลายเรื่องมันคงไม่ชอบขุนนางก็เอาไอ้อันเนี้ยไปเป็นเหตุผลความชอบธรรมที่กษัตริย์จะไปบอกว่าไอ้ขุนนางเองจงยอมรับปฏิรูปภาษีซะ555พวกข้าได้ประโยชน์ที่สุดคือใครครับหลุยส์ที่16ครับก็คือได้เก็บภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้น แต่การมันกลับตรงกันข้ามคือไอ้ฐานันดรที่3บางกลุ่มที่มันเข้ามามันจัดติดวุฒิความคิดมาพอสมควรจัดการรวบหัวรวบหางใช้เวลาไม่ถึงเดือนนะเปลี่ยนฐานันดรที่3ให้กลายเป็นสภาแห่งชาติไปเลยพูดง่ายๆถ้าไม่มีบทบาทตรงนี้ใครล่ะครับจะเป็นคนใช้อำนาจรัฐแล้วบอกว่า สภาฐานันดรจงเปลี่ยนเป็นสภาแห่งชาติเสียมันต้องมีคนเข้าไปถืออำนาจรัฐบางอย่างเข้าไปถือในนามสถาบันการเมืองอะไรบางอย่างเพื่อจะลงมติแล้วบอกว่านี่ไงอำนาจรัฐมันตัดสินใจแบบนี้แหละเช่นเดียวกันครับ ถ้าปราศจากข้อที่2บทบาทของมวลชนนอกสภาไอในสภาก็นั่งเฉยฮะนั่งยิ้มตีขิมไปวันๆพูดจาใหญ่โตโออาทำตัวเป็นสสไปวันๆเป็นสมาชิกสภาวันๆแต่ไม่ทำอะไรเลย นะครับดังนั้นไอ้ข้างนอกนี่ก็ช่วยบี้ให้ช่วยกดดันให้เองต้องไปให้ไกลกว่านี้เองต้องเดินหน้ากว่านี้ในขณะเดียวกันไอ้ข้างนอกช่วยรักษาด้วยคือถ้ากษัตริย์จะเอาคืนไอ้ข้างนอกกดดันครับ กดดันไม่ให้กษัตริย์ลุกคืบ นะครับเพราะนั้นทั้งในสภาทั้งนอกสภามันสอดรับซึ่งกันและกัน ถ้าไม่มีในสภาไอ้นอกสภาแหกปากแทบตายก็ไม่สำเร็จเช่นเดียวกันครับถ้ามีแต่ในสภาไม่มีนอกสภาไอ้ในสภาก็นานวันเข้าก็จะกลายไปเป็นพวกถ้าเรียกภาษาสมัยพวกเรารู้จักก็จะกลายเป็นอำมาตย์ไปนะครับมันก็ไม่สนใจนะครับมันก็ไม่เอาปฏิวัติเปลี่ยนแปลงให้มันก้าวรุดหน้ามากขึ้นนะครับและสุดท้ายครับถ้าหลุยส์ที่16ปรับตัว บ้าง นะครับปรับตัวบ้างไม่หนีออกไปต่างประเทศ นะครับไม่วีโต้กฎหมายมากๆนะครับก็อาจจะยังเป็นกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญได้ต่อไปแต่ปรากฏว่าไม่ปรับพอไม่ปรับมันก็เลยถึงจุดที่แตกหักนะครับต้องกลายเป็นสาธารณรัฐดังนั้นปฏิวัติฝรั่งเศสมันถือกำเนิดขึ้นมาและมันก้าวรุดหน้ามากขึ้นมากขึ้นมันอาศัยบทบาท สถานะทั้ง3อัน 1. บทบาทของสมาชิกสภา ที่เข้าไปเป็นหัวหมูทะลวงฟันในการเปิดปฏิวัติในการลงมติเปลี่ยนสภาฐานันดรให้กลายเป็นสภาแห่งชาติเข้าไปทำรัฐธรรมนูญเข้าไปออกกฎหมายสำคัญสำคัญ ในขณะเดียวกันนอกสภาก็คอยกดดันให้ในสภาอย่าขี้เกียจอย่านิ่งเฉย อย่าปอดแหกอย่ากลัวเดินหน้าไปในขณะเดียวกันนอกสภาก็ช่วยกดดันไม่ให้ ระบอบเก่าลุกคืบนะครับขัดขวางการปฏิวัติและสุดท้ายก้อนที่3คือพอระบอบเก่าคนของระบอบเก่าไม่ปรับตัวมันก็รีบพาไปสู่จุดแตกหักเร็วขึ้นมากขึ้นถ้าคิดแบบทิโมธีแท็กเก็ตสสอาชีพนะครับซึ่งหลังๆผมให้นิยามภาษาอังกฤษว่า bureaucrat MP สสแบบราชการสสในระบบ ทำอย่างไรให้พวกเขากลายเป็นสสแบบปฏิวัติ เมื่อไรก็ตามสสในระบบสสแบบ bureaucrat กลายเป็น revolutionary MP เมื่อไหร่ แล้วนอกสภามีแรงสนับสนุน การปฏิวัติก็จะริเริ่มและเกิดขึ้นได้ครับ